โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด add-on จากเว็บนี้นะครับ ผมมาโหลดกันยังไงนะครับ เพราะว่าผมเห็นคอมเมนต์อะมาโหลด <laughs> ไม่มาบอกกันเยอะไม่ได้มาโหลด ก็เดี๋ยวมาจะบอกนะฮะอันดับแรกก็คือกดไปลิงก์ที่ทิ้งไว้ให้นะครับผมถ้าเอาเป็นเว็บแบบนี้นะก็แบบนี้ค่อนข้างจะง่ายแล้วก็สะดวกกว่านะครับผมแล้วก็รอให้มันโหลดปุ๊บ เราก็ทำการเลื่อนลงไปนะครับผมหาที่เป็นตัวอักษรสีเขียวนะฮะเป็นตัวหนังสือสีเขียวอย่างนี้ มีคำว่าดาวน์โหลดอยู่อย่างเงี้ยให้กดคลิกเข้าไปครับอันไหนก็ได้เลือกสักอันปุ๊บผมกดไปปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้มันแบบนี้คือมันจะง่ายกว่าครับผมมันจะสะดวกกว่าครับก็ยืนยันตัวไปว่าเราไม่ใช่บอทแล้วก็ทำนู่นทำนี่เรียบร้อย แล้วก็รอมันโหลด เงี้ย แล้วก็อีกอย่างนะครับถ้าหากว่ามันเป็นแบบนี้ก็คือมันจะเป็นตัวที่ว่าติดโฆษณานะผมคือลิงก์จะต้องทำการปลดล็อกก่อน ซึ่งมันจะต้อง ผมทิ้ง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปสอนเอาไว้ใต้คลิปนะครับผมว่ามันเป็นยังไง ผมเคยสอนไปแล้วว่าสำหรับโฆษณาลิงก์แบบนี้นะ โอเคพอเราโหลดเสร็จปุ๊บ กด get download นะฮะแล้วก็กดไฟล์อันนี้ก็ได้ ผมเลือกอันแรกนะครับผม แล้วก็รอสักพักแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย แต่ผมจะไม่ดาวน์โหลดเพราะว่าผมดาวน์โหลดแล้ว โอเค แต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผม ผมมาสอนแบบรวดเร็วนะครับ เข้าใจไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย